ครับเลย
มาเร็วมาเร็วเคลียร์วิวคนโคตรเยอะเลยมาล้างเซิร์ฟนี่ก่อนดีกว่าค่อยว่ากัน
ไม่ผมเล่น eco กับพวก clan พวกพี่เอ็มไงก็เลยแบบพอเห็นไอ้ล็อกกี้คนเยอะปุ๊บไอ้เฮียพี่โดนตีปะวะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งไม่หกแตกแล้วเก็บเก็บเก็บเร็ว
พี่อะไรปะ
สามใจหรือเปล่าครับ
แหมไอ้กายจัดมึงไม่ต้องมาพูดมึงอะ
อะไร
เมื่อกี้ไอ้เฮียเข้าไปบอกว่าพี่แมนหัวโล้นจริงวะครับไอ้จัดกูจะรั่ว
เอาก็พี่การ์ดบอกนะ
อ่าเห็นไหมไปเจอตัวต้นเรื่องละ
การรับจบ
ตายหนึ่งพี่
การรับจบ
ปิดไมค์คุยกับเมียจนอยู่ตรงเนี้ย
การรอก่อนพี่อยู่ด้าน
อยู่ไหนบนตึกเหรออยู่บนตึกเหรอ
มันตายเยอะแล้วเนี่ยมันระเบิด
ลงพี่ลงแล้วลงแล้วลงแล้วพี่ลงแล้ว
เริ่มไหนพี่
ก็มันปรับเซิร์ฟให้หลุดบ่อยไง
เซิร์ฟไหนครับลงเซิร์ฟไหนครับ
ตายหนึ่ง
โอ้ยกูโดนลุมกูโดนลุม
โอ้โหมันให้หัวกูสองนะ แม่งโปรยเฮียเนี่ย
กายเซิร์ฟกายเซิร์ฟไหน
สไนสไนพี่
รีวิว
ยิงมันระเบิดเต็มเลยตอนเนี้ย
เต็มเลยชั้นแรก
ตาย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  กูใครโทรหากูวะอย่าพึ่งไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
มีพี่
กายสโลเหรอกาย
ใช่พี่
ไป
เพื่อนเนี่ยวะ
เฮ้ยใครวะ
มาโรยมาโรย
เต็มเลยเฮ้ยตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไอ้เต็มต่อดิ
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
เจ็บละเจ็บละตายแน่
เอาดินี่ต่อเลยพี่ต่อเลยต่อเลยต่อเลยเอาต่อเลยต่อเลยต่อเลย
ตายละเลยตัวนึง
ตัวหนึ่ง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 พี่ตัวหนึ่งไม่เดียวไม่เดียวตายหัว
หมดหมดไหม
ไป
โอ้
ข้างล่างเหรอข้างล่างเพื่อนแตกเอ้า
ตายแล้ว
ตายสวยไก่เต็มเลยพี่ไก่เต็มเลยพี่
ตาย
ตัวหนึ่งสวยพี่
รอเลยรอรอรอ
ตายอุ้ยพี่ผมมืดอุ้ยโดนยิงไหนอะ
บ้าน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 ที่บ้านบ้านบ้าน
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
บ้านแดงบ้านแดง
กูมืดกูมืดอยากกูไม่มีน้องไอ้เหี้ย
ไอ้ดาไอ้ดามืดมืดดา
ช่วยอยู่เก็บของอยู่
มาคืออะไร
ไอ้ดาเหี้ยอุ้ยไอ้ดาไอ้ดาไอ้ดาช่วยด้วย
ตัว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 
ไอ้ดาเอ้า
ตัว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 
ไอ้ดา
เฮ้ยเอายิงมันดิเออยิงมันดิเอาไอ้นั่นกันแล้วเนี่ย
ไอ้ดาโดนพี่ตาโดนพี่ตาโดนพี่ตาโดน
ดูดูของให้อยู่
โอ้
ไม่ต้องไม่ต้องกลัวเรื่องของว่าไก่จะได้
แป๊บนึงยาแม็กหมดควย
เอาดิหน้ากูเนี่ย เฮ้ยหกหกเฮ้ยหกมาหกมา
หกอยู่ไหน
แม่มันตายที่โรงพยาบาล
เอาไก่ก่อนไปค่อยๆไล่ไก่
สวยพี่ถอยแล้วถอยขึ้นแล้ว
ไอ้เหี้ยกูยอมใจของนะเหี้ยไม่ถึงมือกูเลยอะ
นี่ไก่
เอ้ยไอ้นี่มานี่มานี่มาซ้ายซ้ายเนี่ยซ้ายไอ้เหี้ยยิงโดนเพื่อน
เลยนะ เลยนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูแตกข้างล่าง
ยิงไว้นะ ไปเลยไปเลยยิงไอ้ดาวเราก็ติดไปอีกกระบอกหนึ่งไอ้นี่พี่กระบอกหนึ่ง ได้ไหนอ่ะ
ยิงอยู่คนเดียวเลยเบื่อนะ
โอ้โหกูรั่วเลยไม่ยิงใครไม่ตายบอกตายสี่
อุ้ย
ไอ้เหี้ยมันมันเดินมันเดินมันวิ่งแปลกกว่าพี่
ไก่ตัวนึงไก่ตัวนึงพี่ไก่ตัวนึง
พูดแค่นี้แหละของกูเต็มตัวแต่คิวกูไม่มีสักคิวอ่ะ
ไอ้ดาวเราก็ติดอีกอันนึงไป นี่นี่นี่ล่างตึกล่างตึก
ไอ้เหี้ยกูยิงกูยิง
ทิ้งอะไรล่างตึกกูทิ้งอะไรก็ทิ้งอะไร
ดูดิมันไม่ยิงมันมันมารอของเลยอ่ะ
โอ้ยอย่าไปดีกว่าสูตรถึงคิวของเต็มตัวอย่าไปดีกว่า ไปแล้วไปแล้ว
กูโดนอะไรวะ
อุ้ยเฮียดิสามห้าอันอุ้ยเก็บของใครมาเนี่ยไอ้เฮียไปแล้ว
ไปแล้วเก็บของหมดเลยโอ้
ดิสามห้าอันไปแล้ว ดิสามห้าอันไปแล้ว
Awesome!
แกพิมพ์ดิ
ขอบคุณ
กูดีจริงกูดีจริงด้วย กูดีจริงด้วย
ไอ้เหี้ย drop หกหกให้กูน้อยหกร้อยเก้านะ มีใครมีไหมเนี่ยหกร้อยเก้าเนี่ย
อยู่กับเพื่อนบ้าง
นี่ครับเป็นไหนครั้งครับแล้ว
พี่ยิงอย่างเดียวอ่ะ
หกร้อยเก้าอยู่ที่ใครบ้างเนี่ย
เห็นพิต้ายิงอย่างเดียวเลยเฮียเว้ย
ไอ้ดาอยู่กับไอ้ดาหมดเลยของอ่ะ
ไม่ใช่คุยของ
ไม่ใช่เฮียอะไรแม่งเก็บวิ่งเก็บอย่างเดียวเลย
ล็อกกี้ว่างแล้วนะจะไปไหม
ไป
มันก็ไม่มาตีอยู่ดีอ่ะ
ก็ไปขนของไง
เออวะ ยืนแคมป์รอเดี๋ยววะ แคมป์รอ
แคมป์ผีมดูดหมดแล้ว
โอ้ยเหี้ยกูดิสแล้ว
มาเก๋มาเก๋
พี่ต้า
ว่า
ล็อกกี้ไหมพี่
ทำอะไรกู้ของ
กู้ของนะ ไม่กู้ของก็ลองแคมป์ดูสักแป๊บ
ลองดู
ไม่ตีหรอก
เยอะด้วย
มึงเชื่อเหรอมันจะมาตีอ่ะ
มันรู้อยู่แล้วแหละว่าพวกเรา ของผมอยู่ที่ใครวะชื่อเหลืองอะ ไอ้ปืนพี่ต้ากับหัวตัวเจ็ดแปดพันอะ
ตัวแตกก็ปืน
ไหนเจ้าของกูอย่างเดียวเลยนะ
สะบัดใครวะ เฮ้ยมันลงมาพี่มันลงมาเต็มเลย อุ้ยมันลงมาเต็มเลย
เติมไหน
ดักไหนมันดัก
เอาเรื่องของดีๆ
เจ็ดแปดตรงพี่เจ็ดแปดล้านตึก เจอแบบนี้หวานจัดเฮ้ยเจ็ดสองตัวอุ้ย พี่เจ็ดแปดสองตัว
ไอ้เหี้ยพันเดินว่อนเลยนี่ถ้าเราลงมาแม่งได้ยิงทีเลยเนี่ยกูบอกเลย
เนี่ย
เดิน
ยินเหนื่อยอะไรไม่รู้เนี่ย
ลงทันปะวะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยพันอยู่กลางถนนเอาดิ
ข้างหน้าเราข้างหน้าเราตัวเดียวเลยโอ้โหมันลงมาเต็มเลย
กลางถนนตรงไหนกลางถนนตรงไหน
ไอ้เนี่ยบ้านบ้านที่เขาทำสุด
ลงเลยไหม
เขาทำสุด
ไอ้ไกลดิไหมไกล
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยสองตัวสองตัวไหน
เกิดใกล้เกิดใกล้ตึก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดิกันขอดิกันมาแล้ว
มานี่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 
รอเลยรอเลย
แค่หนึ่งหนึ่ง